สวัสดีตอนที่ใกล้จะเที่ยงนะครับ ก็ตอนนี้ 5:47 ทางนู้นก็เป็นในส่วนของ 112 เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ จะเข้าล้าง2นะครับล้อลีกับขบวน 111 กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ เห็นไหม บางวันเนี่ย 112 ลีก 111 บางวัน 112 ลีกขบวน 7 บางวัน3ขบวนรวดระหว่าง 112 111 และ 7 นะครับ ค่อยๆมาอย่างช้าๆนะครับ ก็เคยมีคลิปอยู่นะฮะ3ขบวนระหว่าง 112 111 และ 7 ไปหาดูได้ครับในช่องผมมีนะครับ โอเคเลื้อยเข้ามาแล้วฮะเอาสตอมทางขบวนครับ นี่เป็นเที่ยวล่องนะครับขบวน 112 ขบวนนี้เนี่ยผมอาจจะนั่งบ่อยที่สุดแล้วลองจากรถธรรมดา 212 ตะพานหินกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ก็เมื่อก่อนนั่งรถธรรมดาบ่อยมากพอมาตอนนี้นั่งรถเร็วบ่อยขึ้นนะครับก็เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่ารถงดเดิน1วันนะครับ มาแล้วฮะ112วันนี้ก็ถือว่าวิ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวานงดไปนะฮะอัลสตอม4206ทางขบวน นะครับ ใช่ เนี่ยเป็นในส่วนของ112นะครับเด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์ ผู้โดยสารมีตั๋วเตรียมตัวขึ้นนะครับ จะเรียกว่ารถตอนเที่ยงก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะครับเพราะว่ามาถึง5 โมงออกตอนเที่ยง 3
สถานีชุมแสงสถานีชุมแสง
ให้รถจอดสนิทก่อนนะครับค่อยขึ้น
ก็มาส่งลงสถานีชุมแสงโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน
วันนี้คนเยอะมากเลย
จาก
นะครับ
รถให้ถูกต้องด้วยครับ
แน่นทุกที่นั่งเลยนะครับ
ตามรถที่ในชานชาลาที่2เป็นรถเร็วเที่ยวล่องที่ 112 ส่งด้วยสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ตู้เขียวสายใต้นะครับ 3กึ่ง 2 หรือว่า2 กึ่ง3 ก็ได้นะครับ
มีผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับ
มีตั๋วขึ้นเลยฮะ112 มีตั๋วขึ้นเลย
ทีนี้ออกจากที่แต่ไม่เวลา 12:03 น.ครับ
รถจะล้อดีกัน111นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย ตอนนี้ แป๊บนึง ตอนนี้111ก็ออกจากนครสวรรค์มาแล้วนะฮะวันนี้รถล่าช้าไม่เยอะมากแค่9นาที นะครับอยู่ที่พอขอร้องนะจะทำรถเวลามาได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้111น่าจะถึงปากน้ำโพแล้วนะฮะ ตอนแรกเนี่ยออกมาจากนครสวรรค์แล้วช้าอยู่ที่9นาทีนะครับ ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับไม่เร็วเท่าไหร่ คัน5สำรองหมู่คณะนสท.
นสทจาก อะไรวะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมให้ดูป้าย สำรองหมู่คณะนสทมทว34เลขที่59ถึง76จากกกถึงพศ ใครรู้ชื่อสถานีของกกกับพศคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ โอเค เนี่ยเป็นในส่วนของ112นะครับ กรุงเทพอภิวัตร เอ้ยเด็กชายกรุงเทพอภิวัตรผู้ผิด111ก็กำลังเร่งเครื่องมานะครับตอนนี้ รถน่าจะถึงปากน้ำโพแล้ว เอาล่าสุดตอนนี้นะครับ นี่นะฮะ ตู้เขียวสัตว์ตู้เขียวจากแดนใต้นะครับนะ มาทุกสายได้ฮะแต่ส่วนใหญ่จะไปสายใต้มากกว่านะครับเพราะว่าสายใต้เนี่ยจะนิยมเอาตู้แบบเนี้ยไปทำเป็นรถท้องถิ่นซะส่วนใหญ่ นะครับ แล้วก็ตู้ท้ายเนี่ยของพนักงานเนี่ยก็นิยมเหมือนกัน นะครับแต่ไม่นิยมมากเท่าไหร่นะครับ ก็มาทำเป็นรถท้องถิ่นได้นะครับ เนี่ยตู้เขียวแบบเนี้ยนะครับ เราจะพบบ่อยที่สุดในสายใต้ นะครับเพราะอะไรถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าสายใต้เนี่ยจะนิยมเอารถตู้แบบเนี้ย เนี่ยตู้เขียวแบบเนี้ยแล้วก็ตู้แบบนั้นเนี่ยน้อยมากนะครับอันนั้นน้อยมากที่จะเอาไปทำรถท้องถิ่นแต่เนี้ยส่วนใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับที่เอาไปทำ รถท้องถิ่นสายใต้อย่างเช่นสุไหงโกลกสุราษฎร์ธานี อะไรอีกอะชุมพรชุมทางหาดใหญ่อย่างเงี้ย นะครับพัทลุงหาดใหญ่อย่างเงี้ย นะครับเขาจะนิยมกันนะครับ โอเค ระหว่างที่รอ111มานะฮะกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยก็กำลังมานะครับ111ตอนนี้น่าจะออกจากป่าน้ำโพมาแล้วนะครับ เพราะว่า111วันนี้เนี่ยถือว่าล่าช้ามาไม่เยอะเท่าไหร่แค่9นาทีเอง อยู่ที่พขรนะครับพนักงานขับรถว่าจะทำเวลาเพิ่มขึ้นก็คือช้าเพิ่มหรือว่าลดเวลาลงมานะครับตอนนี้111ก็กำลังเร่งเครื่องมา ส่วนด่วนพิเศษที่7เพิ่งผ่านหัวหวาย นะครับขบวน7เพิ่งผ่านหัวหวายตอนนี้จะผ่านหัวงิ้วแล้ว นะครับ เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มีตั๋ว112เด่นชัยกรุงเทพอภิวัฒน์เชิญขึ้นได้เลยนะครับ ก็จะถ่ายเฉพาะวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันที่ปิดเทอม นะครับปิดเทอมไม่รู้ว่าจะได้ไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไหมนะครับถ้าไปเนี่ยผมจะโดนคันที่5บ่อย นะครับผมจะโดนคันนี้บ่อยมาก นะครับไม่รู้เป็นอะไรกับเลข5นั่งครั้งแรกก็โดนคันนี้ พอนั่งคันที่2 3 4 5ก็โดนเลข5เหมือนเดิม มีตั๋ว112ขึ้นเลยนะครับ รถไปจอดทีทับกิจป่าน้ำโพนะฮะ ทวนแป๊บ112เนี่ยพอออกจากชุมแสงไปแล้วนะฮะล้อเลียง11อยู่แต่ระหว่างที่รถออกเนี่ยเรามาทวนกันดีกว่านะฮะว่าสถานีต่อไปที่รถจะจอดเนี่ยคือสถานีอะไรนะครับ112นะฮะหลังจากที่ออกชุมแสงไปแล้วรถจะไปจอดอีกทีที่สถานีทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแค จันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือ หนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชี พระแก้วมาพระจันทร์อยุธยา บางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ ส่วนบางเขนหลักสี่รถผ่านรถไม่จอดนะครับเพราะว่ารถจะวิ่งบนทางยกระดับหลังจากที่ออกจากรังสิตไปนะครับขึ้นทางยกระดับไปจอดทีที่ดอนเมือง แล้วยกระดับไปจอดอีกทีนึงที่สุดปลายทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ ไม่จอดบางเขนหลักสี่นะครับผมบอกก่อนนะ ถ้าคุณจะไปลงที่บางเขนหลักสี่จริงๆต้องต่อรถไฟชานเมืองสายสีแดงเท่านั้น นะครับ เพราะว่ารถเร็วเนี่ยด่วนพิเศษเนี่ยจะวิ่งอยู่ตรงกลาง สมมุติว่าตรงเนี้ยคือรถไฟชานเมือง และตรงนั้นเนี่ยตรงที่รถจอดเนี่ยเป็นรถเร็วรถด่วนพิเศษสายเหนืออีสาน นะครับเราก็จะวิ่งคู่กันไปนะครับบางทีแข่งกันด้วยซ้ำอ่ะระหว่าง รถไฟชานเมืองสายแดงหรือบางคนเรียกว่าหนูแดงนะครับหนูแดงก็จะเนี่ยแข่งกันเนี่ย แข่งกันนี่แหละเที่ยวล่องนะครับแซงกันไปแซงกันมาบางทีก็เข้ากรุงเทพอภิวัฒน์พร้อมกันด้วย ตอนนี้ไม่ปิดเทอมนะฮะอีกสัปดาห์เดียวก็จะปิดแล้ว นะครับ งานการไม่ทำมัวแต่ถ่ายรถไฟ นะฮะ ก็จบม.6 ปีหน้านะครับ เดี๋ยวปิดเทอมเนี่ยจะให้ย่าพาไปนะครับ ไปคนเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับไปได้แต่ โอเค เสียงแบบนี้หมายความว่า111น่าจะผ่านคอมกดมาแล้วหรือเปล่า นะครับ เพราะว่า อยู่ที่พขรนะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะครับพขรพนักงานขับรถไฟเนี่ยจะเป็นคนกำหนดว่าจะให้รถเสียเวลาเพิ่มขึ้นหรือลดเวลาลงมานะครับ เราไม่สามารถกำหนดได้ นะครับ แต่คนที่กำหนดจริงๆเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างหน้าเราคือพขร พนักงานคนขับรถไฟนั่นแหละตรงหัวรถจักรนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมนั่ง112บ่อยแล้วนะครับแต่ก่อนผมนั่งรถธรรมดาบ่อยมากตอนที่ยังไม่ได้แบบ ตอนที่ว่ากรุงเทพ สถานีกลางบางซื่อยังไม่เสร็จอ่ะนะครับนะ โอเคเอาป้ายนั้นออกใช่ไหมนะโอเค 111 ก็มาแล้วนะครับ
ที่ต้องส่งเดินทางไปจากรถเร็วเที่ยวขึ้นที่111 ดาวส่งผู้โดยสารสถานีกลางกรุงเทพ
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ
มีตัวโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอบริการในชานชาลาที่ 1ครับ
โอเค 111 ก็ผ่านคอปรากฏมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 112 ยังไม่เสียเวลาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ยังตามเวลาอยู่ เพราะว่าเราจะออกตอนเที่ยง 3 นาทีนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าจะตามเวลาทั้งคู่หรือเปล่า นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 5:57 นาที อีก 3 นาทีก็เที่ยง นะครับ มีตั๋ว111เตรียมตัวนะครับรถกำลังมาแล้ว นายสถานีไม่บอกเราบอกเอง นะครับเห็นไหม ตู้5คนแน่นมากเลยนะครับ มีตั๋ว111กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยเตรียมตัวนะครับ นี่นะฮะอย่างที่ผมพูดไปนะว่า ตู้เขียวสายใต้เนี่ยจะหาได้ง่ายมากในสายใต้เพราะอะไรนะครับเพราะว่า สายใต้เนี่ยจะนิยมเอาตู้วันนี้ไปทำรถท้องถิ่นซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับมีหลายขบวนมากเช่น เอาเท่าที่จำได้นะ สุไหมโกลก ชุมพร ชุมทางหาดใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยพัทลุงหาดใหญ่ อะไรอีกอะ โอ้หลายอะนะครับ แล้วหัวจักรที่ทำขบวนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอัลสตอม นะครับ รองลงมาก็เป็น GAGK บ้างนะครับ นะ ฮิตาชิบ้างนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยหัวจักรเนี่ย อัลสตอมเนี่ยจะรับหน้าที่เยอะที่สุด นะครับ GA กับ GK ก็มาบ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มาเลยนะมาบ้างนะครับ โอเคตอนนี้กี่โมงเนี่ย 5:59 นาที นะครับ111ก็กำลังเร่งเครื่องมา รถเสียเวลามาไม่มากเท่าไหร่นะฮะวันนี้สุดยอด นะฮะเลขตัวเดียวด้วย อยู่ไหนวะ โอเคแสงไฟมาแล้ว โอเคเดี๋ยวมาทวนของ112กันนะครับ รถเร็ว112นะครับพอออกจากชุมแสงไปแล้วเนี่ยไปจีกับขบวน7แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าหลีที่ไหนนะครับรถจะไปจอดทิ้งที่สถานีทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์ อันนี้เอาจากประสบการณ์ที่เคยนั่งนะครับ ประสบการณ์นั่ง112เนี่ยนั่งมา5ครั้งแล้วนะครับ112นะฮะไปจอดทิ้งนี่ทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ เป็นสถานีปลายทางทั้งหมดของ112ส่วน111นะครับพอจอดชุมแสงออกชุมแสงเสร็จแล้วแสงไฟมาแล้วนะฮะรถจะไปจอดทิ้งที่สถานีบางมูนาค ตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรไม่เคยขึ้นนะฮะแต่รู้ว่ารถจอดสถานีอะไรบ้าง ใครมีตั๋วเตรียมตัวนะครับมีเตรียมตัวเลย เดี๋ยวตกรถกันนะ โอเคทวนใหม่ไปจอดอีกทีที่บางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านปางต้นพึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับสำหรับ111แต่แน่นอนแหละ111ยังไงก็ต้องโดนด่วนพิเศษที่7แซงอยู่ดี นะครับแต่ไม่รู้นะว่าแซงกันที่ไหน นะฮะ <coughs> มีตั๋ว111เตรียมตัวนะฮะ รถมาแล้ว โอเคหัวรถจักรโผล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวตกรถกันนะ โอเคตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง1 นาที ดูซิว่า112จะออกตามเวลาหรือไม่ อีก1 นาทีนะครับ112จะออก เร่งเครื่องมาแล้วฮะ111เอาซอมเช่นกันหมายเลขอะไรฮะวันนี้ ถ้ามาถึงแล้วเนี่ย111จะออกตอนเที่ยง8นะครับ112ออกตอนเที่ยง3ต่างกัน เที่ยง1 นาทีฮะ เอาสตอมทางขบวนเช่นกันฮะ111หมายเลขอะไรฮะวันนี้ เอาสตอม4206ที่ทำ112 vs กับเอาสตอมหมายเลขอะไรมาดูกันเลยนะฮะ นี่นะฮะบางวัน112ล้อลีก111นะครับโอเคมาแล้ว เอาสตอมหมายเลขอะไรฮะ4308มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นนะครับ มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นเลย
ส่งมาที่1จุดแสงที่
มีตั๋วเตรียมตัวขึ้นเลยนะครับเตรียมตัวขึ้นเลย
1.8 ตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตาม
112นะครับ
สอบรถให้ถูกต้องด้วยครับ
เอ้ย 111กรุงเทพพิวัฒน์เด่นชัย
การรถเที่ยวในการจราที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวครึ่งที่111
มีตั๋วขึ้นเลยครับขึ้นเลย
จากส่งผู้โดยสารสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย
กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ
โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นขบวนเป็นที่เรียบร้อยครับ
โอเค112ได้เวลาออกแล้วนะครับ
ทีนี้ออกจากสถานีจากในเวลา 12:08 น.ครับ
รถจะออกตอนเที่ยง8 นาทีนะครับสำหรับ 111
โปรดทราบครับเป็นรถในการจราที่2เป็นรถเร็วเที่ยวรอบที่12
112ได้เวลาออกนะครับ
ที่จากสถานีเด่นชัยไปสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ออกจาก
ไม่มีตั๋ว
พยายามจะส่งผู้โดยสาร
นะครับ มีตั๋วผมขึ้นไปแล้วเนี่ยและถ่ายด้วยนะครับ
สถานี น้ำโพนครสวรรค์และสถานีต่อไปลำดับครับ
โอเค เที่ยง 3 ฮะ รถจะไปจอดทิ้งที่ทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์หนองโพบ้านตาคีช่องแคจันเสนบ้านหมี่ลพบุรี หนองโดนบ้านหมอท่าเรือหนองวิวัฒน์ อันนี้เอาจากประสบการณ์ที่เคยนั่งนะครับชุมทางบ้านภาชีพระแก้วมาพระจันทร์อยุธยาบางปะอินเชียงรากรังสิตดอนเมืองและสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ โอเคออกตามเวลาฮะเที่ยง3นาที นะฮะสถานีข้างหน้าคือทับกิจป่าน้ำโพนครสวรรค์ ออกตามเวลาฮะโอเค สุดยอดฮะ บาย แล้วเจอกันใหม่ฮะ ในวันที่เราจะไปใช้บริการกัน รอปิดเทอมก่อนนะฮะเดี๋ยวผมนั่งไปแน่นอน112โอ้ยเร่งเครื่องใหญ่เลยนะฮะเร่งเครื่องใหญ่เลย โอเค มาต่อที่111นะครับกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย รถจอดตอนเที่ยง8นะครับ ก่อนหน้านี้รถเสียเวลามาแค่เลขตัวเดียว นี่นะฮะ3 กึ่ง 2จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ โอเคปะ ก็วันนี้พ่วงมา6คันนะครับปกติ เนี่ยเป็นในส่วนของ111และ112ที่มาเจอกันในวันนี้โชคดีมาก นะครับนะ ถือว่าโชคดีเลยแหละนะครับ อีกประมาณ3นาทีรถจะออกนะครับนะ รถจะออกตอนเที่ยง8นาที โอเค นี่นะฮะก็เป็นในส่วนของ111กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะครับ ตอนนี้ขบวน7ไม่รู้ถึงไหนแล้วนะครับแต่น่าจะผ่านเขาทองมาแล้วแหละ นะครับหรือไม่แน่ว่าขบวน7น่าจะออกจากนครสวรรค์มาแล้ว นะครับเป็นรถด่วนพิเศษนะฮะที่จะอยู่ข้างหลัง111แต่ก็จะแซง111เหมือนกัน แต่ไม่รู้แซงที่ไหนนะครับ แล้วก็เสียเวลามาเยอะเหมือนกันสำหรับขบวน7นะครับ วันนี้ตามเวลาทั้งคู่เลย112 111นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้11อาจจะเสียเวลามาแค่9นาทีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลดลงมาเป็นตามเวลา ก็คือเหมือนเหลือศูนย์นั่นแหละนะครับ เที่ยง5นาที ไม่เคยนั่งนะครับเหมือนกันนะครับไม่เคยนั่งขบวนนี้เลย นะฮะ ก็ คนที่นั่งบ่อยเท่านั้นจะรู้นะครับว่ารถจอดสถานีอะไรบ้าง ต่อให้ผมไม่ขึ้นขบวนนี้ไปผมก็รู้แหละว่ารถจอดสถานีอะไรบ้าง นะครับ สถานีข้างหน้าเนี่ยที่รถจะไปจอดคือบางมูนาคนะครับ บางมูนาคตะพานหินพิจิตรหัวดงวังกด หัวดง บางมูนาคตะพานหินหัวดงวังกดพิจิตร บางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัย ชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านปางต้นผึ้งห้วยไร่และไปที่สุดที่เด่นชัยนะครับ ไม่รู้นะว่าจะโดนด่วนพิเศษที่7แซงที่ไหนนะครับ ไม่รู้นะและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ขบวน7ออกจากนครสวรรค์มาหรือยัง แต่ถ้า หลักความจริงเนี่ยน่าจะออกจากนครสวรรค์มาแล้วสำหรับรถด่วนพิเศษที่7ถ้าผมเดานะขบวน7เนี่ย น่าจะไปแซง111แถว หอไกลไม่ก็ ตรงตะขบนี่แหละ นะครับไม่ก็ตะพานหิน1ใน3สถานีเนี้ย นะครับ ไม่ก็ถ้ารถยังไม่แซงกันเนี่ย1-1ก็ทำเวลาตามเวลาได้ นะครับ โอเคได้เวลารถออกฮะ ได้เวลารถออกแล้ว
โปรดทราบกับเตือนผู้ได้ชานชาลาที่หนึ่งแซงรถเร็วเที่ยวขึ้นที่111
วันนี้มาตามเวลาวะเฮ้ย
จากส่งผู้สารสนีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
สุดยอด กรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย
ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจากจุลส่งผู้โดยสาร
รถจะไปจอดที่สถานีบางมูนาคตะพานหิน
ต่อไป หน้า สะพานเห
หัวดง
หัวโด
วังกดพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกพรหมพิรามหนองตมพิชัยชุมทางบ้านดาราท่าสักตรอนอุตรดิตถ์ศิลาอาดบ้านด่านบางต้นพึ่งห้วยไร่และไปสิ้นสุดที่เด่นชัยนะครับ
เป็นสถานีต่อไปสำหรับ
ถ้าตามเวลาเนี่ยจะไปถึงเด่นชัยตอน 4:30 นะครับก็คือ 4 โมงเย็น นะฮะ โอเค ออกไปจะสวยงามฮะ เร่งควันเลย ควันนำเลยนะฮะตามเวลาครับผม โอเคสุดยอด ตามเวลาทั้งคู่ฮะ112 111แต่ขบวน7เสียเวลามา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าขบวน7เสียเวลามากี่นาทีโอเคบาย